แดงกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจดาด้าบ้านดีๆค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่กันที่โซนหนองจอกเหมือนเดิมค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านกิตติชัยสิบนะคะ อยู่ที่มิตรไมตรีแปดทับหนึ่งนะคะ เนื้อที่ สิบแปดจุดสอง ตารางวานะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำกันไปเลยค่ะ นี่นะคะอ่ะมาเจอกับประตูของเราเลยเป็นประตูเหล็กนะคะฉลุลายด้วยเลเซอร์นะคะ สวยงามมาก ส่วนกระเบื้องตรงนี้นะคะ เราปูให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ส่วนอ่าโรงจอดรถหลังคาโรงจอดรถนะคะ จะเป็นไม้ไม้ซอล่อง แล้วก็ติดไฟดาวไลท์ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างบ้านของเราค่ะ ก็จะตีเป็นไม้ระแนงให้นะคะแล้วก็อ่าตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้สบายๆเลยนะ เห็นอะไรตรงนี้ไหมคะทุกคน นี่เขาประดับตกแต่งด้วยไม้เทียมนะคะไม้ซอล่อง แล้วก็เป็น feel ไม้เทียมให้ สวยงามมากเลยนะคะ มาพบกับตรงตัวตรงอ่าตรงนี้เราก็เป็นสเปซขึ้นมาให้ขั้นหนึ่งนะล้างพื้นอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะไม่เปียกเลย เราก็จะมีก๊อกหน้าบ้านแล้วก็มีปลั๊กให้ด้วย ส่วนโต๊ะนั่งชมวิวหน้าบ้านตรงนี้ เราแถมไปให้เลย มาพบกันในตัวบ้านดีกว่า ว้าว สวยมากๆเลย บ้านหลังนี้ดีอย่างหนึ่งนะ คือข้างหลังไม่ติดกับใครดาด้าเดินเข้ามารู้สึกถึงเย็นสบาย เพราะว่าเปิดหน้าต่างในครัว ลมมันโกะมาถึงหน้าบ้านได้เลยนะอ่ะในโซนนี้โซฟาเราแถมให้เลยนะคะ แล้วก็อ่าชั้นตรงนี้จะติดทีวีตรงนี้ก็ได้ก็คือเราก็แถมไปให้เลย แล้วก็ปูกระเบื้องลายหินอ่อนให้ใหม่ทั้งหมดส่วนฝ้านะคะ เป็นฝ้าหลุมนะคะ เราซอร่องให้แล้ว แล้วก็มีไฟซ่อนให้ด้วยนะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มาในโซนของตรงตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ เราก็ประดับด้วยไม้ระแนงเทียมให้นะคะ ชั้นตรงนี้เราก็แถมไปให้เลยเราสามารถแขวนทีวีตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มาค่ะ ในส่วนตรงนี้อ่ะเจอห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ เราทำให้อุ้ย <laughs> sorry เราทำให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะจ๊ะ เราปูกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ชักโครกอ่างล้างหน้าฝักบัว เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ส่วนข้างๆตรงนี้เราเซาะร่องให้ด้วยนะ สามารถวางขวดแชมพูได้ด้วยจ้า นี่นี่โต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งแถมกันไปให้อีกนะจ๊ะ
Wow.
อ่ะมาในส่วนของโซนครัวเดินมาก็ได้เจอกับนี่เลยค่ะมินิบาร์ของเราเป็นไงคะนั่ง drink chill ๆประดับด้วยโคมไฟอย่างสวยเลยบาร์ของเราตรงเนี้ยเราไม่ได้ปิดทึบหมดนะเราสามารถนั่งแล้วก็แกว่งเท้าได้สบายแน่นอน มาในส่วนของโซนครัวของเราอ่ะเราทำให้ใหม่หมดแล้วนะอ่างล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของตรงนี้ เราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเตาฝั่งฮูดูดควันแถมกันไปให้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราปูกระเบื้องเป็นหินอ่อนอ่ะให้ใหม่ทั้งหมดแล้วเช็ดล้างทำความสะอาดได้แน่นอน แล้วก็มาในส่วนของโซนตรงนี้วางเครื่องซักผ้านะคะ เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วคือมีปลั๊กไฟก๊อกน้ำแล้วก็ท่อระบายน้ำทิ้งที่ที่ดาด้าบอกหลังบ้านไม่ติดกับใครเป็นไงคะโอ้โห ลมเย็นแล้วก็อากาศดีสุดๆเลยนะคะคือไม่ร้อนเลยอ่ะแล้วลมอ่ะโกกอ่ะไปยันถึงตรงข้างหน้าบ้านเลยนะดาด้าเดินเข้ามาแวบแรกอ่ะคิดว่าเปิดพัดลมแต่ไม่ใช่เลย ตรงนี้ดีมากอ่ะมาเลยปะดาด้าพาขึ้นชั้นสองกันดีกว่าบันไดตรงนี้นะคะเราทำสีใหม่ให้ทั้งหมดแล้วราวตรงนี้ก็ยังเป็นเหล็กด้วยนะทาสีให้สวยเป็นสีครีมครีมไข่ไข่ ขึ้นมาถึงเราก็จะพบกับห้องนอน master ของเราโอ้โห กระจกเป็นไงคะทรงกลมสวยมากกระเบื้องลายหินอ่อนติดไฟดาวไลท์ให้ สวยสุดๆไปเลยหลังนี้หน้าต่างเราก็มีให้ครบแล้วอันนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะมากันต่อจ้ะไปเดี๋ยวดาด้าจะพาไปชมอ่านี่ห้องน้ำของเรา ว้าว สวยมากคือเราทำใหม่ให้ทั้งหมดแล้วก็พื้นตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวลื่นเลยมันจะออกหยาบนิดๆกระเบื้องเราก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำใหม่ให้ทั้งหมดสุขภัณฑ์ชักโครกแล้วก็ rain shower อ่างล้างมือเราทำให้แล้วแล้วก็ตรงนี้หู วางของอ่ะได้จุกๆกันไปเลยนะคะในส่วนของโซนนี้ปะเดี๋ยวดาด้าจะพาชมอีกห้องนึง ก็ก็ก็ใครอยู่ไหมจ๊ะ <laughs> เปิดมาเจอจริงๆเลยนะจ๊ะเอ๋ <laughs> นี่นะคะ อีกห้องนึงของเรา หู กว้างมากและใหญ่มากเป็นไงลมโกกสุดๆเราทำให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะทาสีใหม่ให้ใหม่ทั้งหมดนี่อ่ะแผงกล้องข้างหลังเป็นไงคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะด้านหน้าก็ไป มี ใกล้ๆกับแหล่งอำนวยความสะดวกหลายแห่งเลยนะเราจะไปหนองจอกก็ได้ แล้วก็มีแมคโครโลตัสตลาดริมสวนของทานมากมายเลยแล้วเราจะออกเส้นไปนครนายกก็ออกได้นะตรงเนี้ยเรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวถ้าอยากดูบ้านกับดาด้าทักเพจดาด้าบ้านดีๆนะคะหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก แปด สอง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเอาไว้นะเดี๋ยวดาด้าจะเอาบ้านใหม่สวยๆมาให้เลือกชมกันเลยแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ